พอลล่ากระเตงลูกๆทั้งสามบินกลับไทยแล้วพร้อมเผยกิจกรรมในการกักตัวค่ะโบกมือลาวงการแล้วล่ะค่ะพาลูกๆทั้งสามอย่างน้องไลลา น้องลูก้า และน้องแอลล่าไปใช้ชีวิตกับสามีที่ประเทศอังกฤษสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างพอลล่าเทเลอร์และเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อังกฤษตอนนี้ก็ยังคงระบาดแบบต่อเนื่องทำให้เธอตัดสินใจยกครอบครัวพาลูกๆทั้งสามคนกลับมายังประเทศไทยแล้วค่ะ โดยเธอได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า so happy to be back hashtag สวัสดี นอกจากนี้เธอยังได้อวดคลิปเผยเล่าเรื่องราวชีวิตหลังจากถึงประเทศ และเข้ารับการกักตัวอยู่กับลูกผ่าน ไอ จี Story แม้จะอยู่ในห้องแคบๆ แต่เด็กๆก็แฮปปี้และลาดีมากๆเลยล่ะค่ะ รวมถึงยังมีบรรดาแก๊งเพื่อนแก๊งนางฟ้าในทยอยเข้ามาคอมเมนต์ตอบรับเพื่อนสาว และหลานๆกลับบ้านกันอีกในรอบหลายเดือนที่ไม่ได้เจอกันทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวพอลล่าและลูกๆทั้งสามด้วยค่ะ